สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนและก็คนที่ใจรักในการปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะพามาชมดูต้นทุเรียนแบบออร์แกนิกอีกนะครับทุกคน จะเป็นการปลูกต้นทุเรียนแบบอินทรีย์ ปลูกแบบธรรมชาติ อายุหลายปีนะครับ ก็คือต้นนี้เลยเนาะ จะเป็นต้นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ จะเป็นต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน อายุหลายปีนะครับทุกคน จากที่ได้ถามเจ้าของสวนอายุต้นทุเรียนต้นนี้ สี่สิบ ปีนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับทุกคนในการปลูกแบบออร์แกนิก ปลูกแบบธรรมชาติเลย เรามาดูในส่วนของลำต้น ซึ่งรอบๆบริเวณต้นทุเรียนจะไว้หญ้าสีเขียวนะครับทุกคน อ่ะ เรามาดูในส่วนของลำต้น ต้นโต ต้นโตใหญ่นะครับทุกคน ต้นใหญ่มากๆเนาะต้นนี้ และในส่วนของลำต้นจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ แต่ว่าต้นสมบูรณ์มากๆนะครับ จากที่สังเกตดู ในบริเวณของเปลือกต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติก็จะมีปลวกแบบนี้เลย แต่ว่าเจ้าของสวนนะครับ จากที่ได้ถามเจ้าของสวน เป็นการปลูกแบบธรรมชาติไว้แบบธรรมชาติเลย ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ถึงว่าจะมีปลวกขึ้นตามเปลือกต้นทุเรียน แต่ว่าเจ้าของสวน จากที่ได้ทำการสอบถามนะครับ ซึ่งเจ้าของสวน ก็ได้บอกว่านะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ สมบูรณ์และก็อร่อยนะครับ ลูกอร่อยมากๆ ต้นนี้ ซึ่งจะติดลูก สูง นะครับทุกคน จะเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกแบบธรรมชาติ ซึ่งปลูกไว้ในสวน เรามาดูรอบๆก็จะมีหญ้าสีเขียวแบบนี้เลย ต้นใหญ่มากๆ และก็มันจะติดลูกสูงนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะ ในการทนทานต่อโรคก็สูงนะครับ ก็พาทุกคนมาชมดูต้นใหญ่ ต้นสวยนะครับ ในสวนของลำต้น และในการเก็บลูกนะครับ เจ้าของสวนก็ได้บอกว่า รอให้มันสุกแล้วมันก็จะหล่นมาเอง แตกต่างจากทุเรียนพันธุ์นะครับ ซึ่งเราจะทำการตัดเมื่อทุเรียนแก่ แต่ว่าต้นนี้จะรอให้ลูกหล่นมาเอง ต้นสมบูรณ์นะครับ จากที่ได้ดู ก็จะมีหลายต้นนะครับทุกคนที่ปลูกไว้แบบธรรมชาติแบบออร์แกนิก ซึ่งในส่วนของใบนะครับทุกคนเรามาดูเนาะ ในส่วนของใบก็เขียวนะครับ ถือว่าต้นนี้สมบูรณ์แล้วก็ทนต่อโรคมากๆ ซึ่งอายุก็หลายปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่พามาชมดู แล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ